มาสายนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมจะจดชื่อรายงานครูฝ่ายปกครองครูครับ มีคนมาสายครับ
ทำไมพวกเธอมาสายเนี่ยฮะเดี๋ยวจดชื่อเข้าฝ่ายปกครองนะครับ ผมเอาไว้ไม่ได้
มาสายนะครับ เดี๋ยวผมจะจดชื่อรายงานครูฝ่ายปกครอง
พี่ๆเอาไปแบ่งกันนะคะ
สวัสดีครับท่าน
สวัสดีครับเชิญนั่งครับคุณบาส เป็นยังไงครับวันนี้มาหาผม มีอะไรให้ผมรับใช้หรือเปล่าครับ
วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับท่าน ก็อยากเข้ามาขอบคุณท่านครับ ที่ไว้วางใจให้ผม ได้รับผิดชอบโครงการนี้ ครับวันนี้ก็มีของเล็กๆน้อยๆมาให้ท่านครับ
ขอบคุณครับ เรื่องโครงการเนี่ย ผมไม่เป็นห่วงคุณบาสอยู่แล้ว แต่ว่าโครงการเนี้ย เม็ดเงินมันเยอะความเสี่ยงมันก็สูง คนที่จ้องจะเล่นงานมันก็เยอะ ยังไงคุณบาสก็ระวังตัวด้วยก็แล้วกัน
<laughs> เรื่องนี้ท่านไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ เรื่องแค่นี้เดี๋ยวผมจัดการเองครับ ยังไงวันนี้ขอตัวนะครับท่าน
เชิญครับ
มันหนีเว้นห้องคนนี้ ขี้ค้านขี้ค้าน นี่ไผสิเฮ็ดซอยบ่วะก็ขี้ค้านแท้
ให้เราช่วยบ่
เฮ็ดไว้ในห้องแน่ ห้องให้500
ได้เลย
โอ้ย ไป ป้าใจเย็นเนี่ยผมซอยอยู่บ่ครับ
เอานี่ การบ้าน เฮ็ดให้เฮาแน่1,000พออยู่เนาะ ว้าว
ได้เลยครับเจ
เฮ้ย แค่นี้ก็จบละ มีเงินนี่มันง่ายจริงๆ ไม่เห็นจะเหนื่อยเลย อย่างที่เขาว่า เงินเท่านั้นที่ knock everything
จะสบายตัวลายใช่ซะ เราขอเล่นด้วยได้ไหม ได้ นายเล่นตัวร้ายนะ เพราะยังไงตัวดีของฉันต้องชนะอยู่แล้ว นี่นะนี่นะนี่นะ เออนายฉันกินขนมพวกนี้ไม่หมดหรอกเอาไปแบ่งกัน เย้
อำนาจเงินเนี่ยมันช่างหอมหวานจริงนะลูก จะหยิบจะจับอะไรเนี่ย มันช่างง่ายไปซะหมดเลย จริงไหม <laughs>
จริงค่ะพ่อ แค่หนูจ่ายตังค์เพื่อนๆก็ยอมเล่นด้วยทำการบ้านให้ แล้วก็ยังทำเวรให้หนูอีกต่างหาก หนูคิดว่าไอ้คำว่ามิตรภาพอะไรนั่นนะมันไม่สำคัญหรอกค่ะ สิ่งที่สำคัญอะ คือเงินต่างหาก
ใช่เลยลูก ที่โรงเรียนเป็นไงบ้างลูก
สนุกดีครับพ่อ ทุกคนใจดีกับผมมาก ผมแบ่งปันอาหาร ขนม แล้วก็ของเล่นให้เพื่อนๆด้วยครับ ทุกคนสนุกสนานกันไปหมด มีความสุขมากเลยครับ
ตังลูก สังคมทุกวันนี้นะมันโหดร้ายนะลูก ลูกจะมามัวแบ่งปันสิ่งของให้คนอื่นนะมันไม่ได้ เราต้องคิดถึงผลประโยชน์ส่วนตัว ของเรา นะ เรานี่มีเงิน สักวันหนึ่งนะ พวกนั้น จะเข้ามาหาเราเอง
เข้าใจแล้วครับ แต่วันนี้ฉันคงจะไม่ได้เล่นด้วยแล้วสิ น่าเศร้าแล้ว
มีหยังให้เฮาซอยอีกบ่
มีอยู่ เดี๋ยว
อู้ บ่มีหอยเงิน อู้ขี้เดียดเด้
เฮ้ย เวลาเราคบคนน่ะเราคบด้วยเงิน
อันโตว่ามีเงินของเฮาบ่ได้นำดอก
ฮะ อะไรนะคะ พ่อหนูเป็นยังไงบ้างคะ หมอขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ คุณพ่อเสียแล้วค่ะ พ่อ พ่อ
ทำไมพ่อถึงยังไม่ตื่นอ่ะปลุกแล้วไม่ตื่น
พ่อไม่ตื่นอีกแล้ว
ตังรู้แล้วว่าตังช่วยพ่อแบบไหน ช่วยให้พ่อผมตื่นเถอะครับ โหตัง
อืม